สวัสดีครับผม R9U วันนี้ก็มาอยู่กับเกม อาร์ โอ วี อย่างเช่นเคยนะครับผม โดยที่ซีซั่นนี้ก็มีการปรับสมดุลของทางด้านฮีโร่หยานนะครับ โดยเซตไอเทมป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนเซตไอเทม offlane ก็สามารถเปลี่ยนจาก Frost Cape และทอยเป็นโอมิอาร์มและดาบคลีได้นะครับ โดยที่เกมต่อไปนี้เราก็จะเล่นเป็นทางด้านของ offlane นะครับ โดยที่ปัจจุบันเราก็อยู่ในอันดับที่ สี่ ของประเทศนะ เราก็ชนเลนทางด้านของไอรีนะครับผมตานี้ ซึ่งพอจบเกมนี้ผมก็ไปส่องประวัติเขาดูนะ พบว่า win rate เขาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบเล่นตึงพอควรนะ ขึ้นมาใน rank Conqueror สี่สิบ กว่าดาวได้ในอันดับที่ว่า win rate ยังเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เยอะกว่าผมตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังอยู่ที่ หกสิบ กว่าๆเองตอนนี้นาคอสก็ได้เข้ามาป่วนป่าแล้วนะ แต่เราก็พยายามที่จะเข้าไปเก็บ แต่เหมือนจะไล่ไม่ทันนะ เพราะว่า mobility เขาสูงกว่านะ เราก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะไล่เขาก็ เราก็เสีย skill ทั้ง flicker ทั้ง skill สองอะไรไปหมดแล้วก็ไล่ไม่ทันหรอก โดยที่การทุบลอเรียวเมื่อกี้ก็ใช้ stack สีฟ้าแล้วกดอนาล็อกเดินเอานะ มันเป็น mechanic หนึ่งก็เพื่อนๆก็เอาไปฝึกใช้กันได้นะครับผม โดยที่ช่วงต้นเกมเราก็ควรจะเก็บเงินก่อนนะ แน่นอนครับเราก็มาฟาร์มนกต่อนะ โดยที่เราฟาร์มนกเสร็จแล้วเราจะรอ creep ตรงเลนเราก่อนนะ ค่อยขึ้นไปแท็กกลาง เพราะว่าการที่จะขึ้นไปแท็กกลางเลยมันก็จะเป็นการที่ทำให้ mage เสียเลเวลนะ เราก็อยากให้ mage ได้เลเวลสี่พร้อมเรา ตอนนี้มังกรและ Dark ก็ใกล้เกิดแล้ว โดยที่เมื่อกี้นี้เราก็ได้ buff แดงมานะ ตอนนี้เราเลเวลสี่ทันที เราเลยไม่จำเป็นต้องไปแท็กกลางแย่งเวล mage นะครับ ก็เป็นการซับทีมไปอีกทีนึงนะ โดยที่ป่าเราก็โดนแท็กไปด้วย เอ้ยไม่ใช่ ป่าเราก็เสียไอ้ทางด้านของ buff แดงไปด้วยนะ ในจังหวะนี้ก็จะมีการ fight ที่เลนบนนะ เราก็ควรที่จะรีบวิ่งขึ้นไปเล่นนะครับผม โดยที่เราก็จะเล็งเป็นแผงหลังนะ คาดว่าอลิสน่าจะรอดเพราะว่าเขา flicker ออกไปเราไม่มี flicker ตาม เราไปใช้ flicker กับนาคอสช่วงต้นเกมไปแล้ว แต่ตอนนี้ไอริกับลอเรียก็จะวิ่งไปประจบกันนะ โดยที่ถ้า mage เราไล่ต่อเนี่ย เกรงว่า mage เราจะขิดเรา เราก็แน่นอนครับต่อ creep มาแล้วก็กลับเลนกันเลยดีกว่า แต่ว่าเราจะรอแท็กกลางก่อนก็ได้นะครับผม เป็นการเก็บเลเวลให้ไวนะ แต่ผมเลือกที่จะไปเลนล่างเพราะว่าให้ mage เขารวยก่อนนะครับผม เราก็มาฟาร์มเลเวลให้ถึงเลเวลสิบสองไวขึ้นนะ เพราะว่าหยานจะเก่งช่วงเวลสิบสองนะครับผม โดยที่การเล่นหยาน offlane เนี่ยเราควรจะหาจังหวะเล่นทุกเวลานะครับ ไม่งั้นเราจะเป็นมะเร็งของเพื่อนนะ โดยที่เพื่อนเล่นเราแต่ละแบบเรารอเลเวลเราเข้าไม่ได้แบบนี้มันก็เสียของเปล่านะ มันประมาณว่าเขาก็จะ fight สี่ต่อห้ากันโดยที่ไม่มีเรา เราก็ควรที่จะเข้า fight ด้วยนะครับ การเล่นหยานห้ามเขาเรียกว่าไงนะ เออ save score มากเกินไป มันจะทำให้ตัวหยานเนี่ยไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าข้างบนกำลังมีการบวกกันนะ เราก็ต้องเลือกนะครับระหว่างไปเลนกลางกับไปเลนล่างไปกันป้อมเรา แต่ว่าตอนนี้ซิซิเลียอยู่ที่เลนกลางนะ เราก็ควรที่จะรีบเข้าไปกัน creep แล้วไปเติมเพื่อนนะครับผมในจังหวะนี้ ตอนนี้ไอรีก็กลับมาดันเลนเหมือนกันนะ เขาก็ไม่ได้ไปเติมเพื่อนเรา ตอนนี้ซิซิเลียก็เก็บ double kill ไปทางด้านของ รอเรียวและนาคอสไปได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะตึงน่าดูเลย เราก็เข้ากลางมาเลย ตอนนี้เราก็คาดว่าน่าจะ tag กลางแล้ว mage เขาก็ไม่น่าจะว่าเรานะ เพราะเกมนี้เรา tag กลางไปไม่ถึงสอง wave เลย เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปตีก็ได้นะครับผมให้เพื่อนเก็บ creep ไป ส่วนเราก็วิ่งเข้าไป tag เฉยๆ เอาเลเวลสักนิดๆหน่อยๆพอนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดการ fight กันเราก็จะได้ช่วยเพื่อนทันนะ ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ก่อนไอรีนะครับผม เรารีบวิ่งขึ้นไปบนเลย การเคลียร์เลนก่อนก็สำคัญนะครับ เราจะได้เติมเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปแล้วสี่นาทีนะครับผม เดี๋ยวเรารอเล่นตรงกลางเลยครับ กดรวมกลุ่มครับ เอาละรอเลี้ยวมาจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บ แต่เหมือนจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าฝั่งเขามีถึงสองคนเลย ก็พยายามที่จะเล่นนะ แต่ สู้ไม่ได้ครับ เขามาถึงสามคนเลย โดยที่ ยู เอ เราก็ ซี ซี ค่อนข้างจะน้อยนะครับผม เอาละลำลำเกือบเก็บได้เว้ย แต่เราเลี้ยวมานานหมดแล้ว แล้วก็ขิดไป เราก็ทำการวิ่งเข้ากับเลนเลยครับ รีบไปเคลียร์ creep นะ พอเราเคลียร์ creep เสร็จเราก็ไปเติมเพื่อนต่อนะครับ การเล่นหยานต้นเกมก็ พยายามเติมเพื่อนบ่อยๆนะ โดยที่เกมนี้เราจะออกเป็นจอเกาะก่อนนะครับผม โดยที่เราจะเวลสิบสองเนี่ย เราจะได้มุรามาสาพอดีนะ ไม่ได้ไม่ได้พอดีก็เกือบได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้รวยมากนะ การที่เราเวลสิบสองเนี่ย เราจะได้ค่า ค่า stack อะไรนะ เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ulti มานะ และบวกกับมูลาด้วยก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ทำให้การออกเจาะเกราะช่วงต้นเกมก็ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะ เพราะเรามีเจาะเกราะในตัวอยู่แล้ว ulti เราสามารถเพิ่มอัตราการเจาะเกราะเราได้นะครับ ตอนนี้ก็มี fight ตรงกลางเกิดขึ้นนะ แล้วก็เติมเพื่อนเลยครับ คาดว่าเราเลี้ยวก็แตกไปครับ อ่า ตอนนี้เราก็เวลแปดแล้วนะ เหลืออีกสี่เลเวล แต่ตอนนี้ไอริเขาเคลียร์ล่างก่อนเราอะ เขาไม่ได้มาเติมเพื่อนนะ เพื่อนเขาคิดไป เกมนี้ผมก็จะออกเป็นโอนิอานนะครับผม โดยที่ การที่เอาพลังแฝงเดบเบเลตมาเนี่ยทำให้เราแบบ save ตัวเองนะ อย่างเช่นถ้าเกิดตอนนี้เราเล่น damage ล้วนไม่ไหว เราก็สามารถเปลี่ยนไปเล่นกึ่งแท้งได้นะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เห็นว่า mage กำลังจะเติมเลนบนนะ เราก็เข้ามาเคลียร์กลางก่อนเลย โดยที่เราเคลียร์เลนกลางเสร็จเราก็ควรที่จะรีบวิ่งเข้าไปเลนล่างนะ ไปกันป้อมเราก่อนเพราะว่า ตอนเมื่อกี้เราเห็นว่าไอริเขาโผล่ที่ minimap เลนล่างแล้วเขาเคลียร์ creep เราไปนะ เราก็ทำการวิ่งมาเคลียร์ creep เลยครับผม โดยที่เกมนี้ก็อยู่ใน Conqueror สี่สิบ กว่าดาวนะ ผมลืมบอก ก็ตอนนี้มันเป็นช่วงต้นซีซั่นนะก็ค่อนข้างจะตึงตึงมือเลยแหละ อีก สิบยี่สิบ ดาวเราก็ขึ้น top ร้อยแล้วนะ แล้วก็พยายามที่จะเก็บ rank ขึ้น top ร้อยอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ดูดูเหมือนว่าจะมีการบวกกันที่ Dark Slayer นะ เราก็เข้าไปเติมเพื่อนเลยครับ แต่ไอริไม่น่ารอดแล้ว ถึงเราจะไม่มี flicker ก็เถอะ นี่ไง นาคอสก็ไม่น่าเข้ามากล้าเติมนะ ถ้าเข้ามาก็ตายด้วย แต่เหมือนเขาว่าเขาจะพยายามที่จะกันป้อมนะ โอ้ย ทุบไม่โดน แต่ไม่เป็นไร ทุบใหม่ได้ โอเค เราก็ได้ป้อมไป พร้อมกับ kill อีกสอง kill ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม โดยที่ฝั่งเขาได้ไปทางด้านของ Dark Slayer ไปนะ แต่ Dark Slayer ช่วงที่ยังไม่ถึง แปด นาทีเนี่ย มันจะได้ Vanguard แค่ตัว สอง ตัว เอ้ย ตัวเดียวดิ มาแค่ wave เดียวนะ ไม่ค่อยคุ้มหรอก เราก็พยายามจะหาเลเวลต่อไปนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเลเวลเยอะเราก็ยิ่งเก่งขึ้นนะ โดยที่เราขาดอีกสองเลเวลเราก็จะเวลสิบสองแล้วในตอนนี้ พอเพื่อนออกได้สองชิ้นนี้เราก็ทำการออกมุรามาสะต่อเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราได้ของมาสองชิ้นพอดีนะ เราขึ้นมุรามาสะตอนที่เลเวลเราสิบ ก็คือเราจะได้มุรามาสะตอนช่วงเลเวลสิบสามหรือสิบสองนี่แหละ ก็พยายามหาเงินต่อไป ตอนนี้ก็โผล่ที่เลนกลางสองคนนะ โดยที่เลนบนก็น่าจะมีสามตัว แต่ว่าตอนนี้ลอเรียวได้ทำการขิดไปที่เรียบร้อยนะ ไอริก็พยายามที่จะตอดเรานะ แล้วก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก แล้วก็มาเก็บ creep ไป ก็ฟื้นฟูเลือดได้นะ ตอนนี้นาคอก็ได้เติมบนไปนะ ก็ทำการ shutdown ทางด้านของซีเทรียไป โดยที่เกมนี้ก็จะไม่ได้มีคิวเวอร์อะไรกันนะครับผม เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ตึงพอควรนะ อยู่ใน rank ใกล้ๆ top ร้อยนะครับผม โดยที่ก็มีบางตาที่ผมสุ่มไปเจอกอเรียสนะ ค่อนข้างที่จะตึงเลย ตอนนี้เราก็กลับมากันป้อมนะผม โดยที่ไอรีก็พยายามที่จะคิวเรานะ เราก็ถอยก่อนครับ เพราะว่าเราสังเกตเห็นนาคอสนะว่าเขาจะมาเติมด้วยนะ ถ้าเราไล่ต่อก็ตอนนี้ก็ได้ครับผม เพราะว่าเพื่อนมาแล้วนะ แต่ไอรีดูทรงว่าจะรอดนะ เพราะว่า flicker เราก็ไม่มี เราก็เกือบโดนนาคอส kill ไป แต่ตอนนี้เราก็กลับบ้านไปรีเลือดนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เห็นว่าสลิมกับอลิสก็อยู่ด้วยกันนะสองคน แล้วก็ทำการที่จะเล่นเขาเลย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จนะ เพราะว่าผมต่อ skill พลาดนะครับผมเกมนี้ ก็ทำให้นาคอสเข้ามาตายแทนนะ ก็ได้ kill ของทางด้านนาคอสไป ตอนนี้เราก็ได้ทางด้านของมุรามาสะตอนเวลสิบสองพอดีนะครับผม ทำให้เจาะเกราะตอนนี้เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาที่เราเปิด ulti นะ แต่ตอนที่ไม่มี ulti เราก็เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมุรามาสะนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะขึ้นดาบคลีกันเลย โดยที่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเคลียร์กลางนะครับ พยายามดู map ไปตลอดนะ โดยทางด้านของแวนการ์ดเนี่ย ถ้าเกิดปล่อยมันเข้าป้อมปุ๊บ คือป้อมเราจะเปิดง่ายมากเลยนะ เอาละเราก็มาดักเล่นนะผมรอ skill ulti cooldown นะ ตอนนี้ก็ได้ป้อมกลางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและซีเนียลก็แยกดันบนให้เรานะ โดยที่ roam แยกดันแบบนี้คือทางด้านของซีเนียลเนี่ยสามารถกด ulti warp กลับมาหาเพื่อนได้นะ ทำให้การแยกดันของโรมมิ่งเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเติม fight ได้ไวมากเลยนะครับผม และเลนเราก็ค่อนข้างจะแข็งนะเพราะว่าเพื่อนเราสามารถ warp มาได้ทุกเมื่อนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเอาป้อมเขานะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมาเยอะเกินไป นี่ไงซีเนียลมาแล้ว เห็นไหมซีเนียลเป็นตัวที่เติม fight ได้ค่อนข้างจะน่าเกลียดเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะว่า เขาสามารถ warp ไปได้ทุกที่ไงที่เพื่อนอยู่ ถ้าเพื่อนยังไม่คิดก่อนนะนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนตายตอนที่ซีเนียลกำลังจะ warp เนี่ยคือก็เสีย ulti ฟรีนะ โดยที่เพื่อนก็ได้ตายไปแล้ว ส่วนซีเนียลก็ไม่สามารถ warp ลงมาได้นะครับผม มันจะไม่เหมือน patch ที่แล้วนะที่ว่าตอนที่ซีเนียลยังไม่โดนปรับเนี่ยมันจะ warp ใช่ไหมแล้วมันจะอยู่กับที่ไงมันไม่ได้ล็อกเป้าหมายเป็นเพื่อนเรานะ พอ warp พอเพื่อนตายปุ๊บมันก็ยังกระโดดลงมาอยู่นะครับ ก็ปรับสมดุลกันไป แล้วในตอนนี้ก็มี fight กันตรงกลางนะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่า โอ้ยเราก็โดนทางด้านของดาวกระจายไอริแล้วก็ skill หนึ่งรอเรียวนะ ก็เสียเลือดไปจำนวนหนึ่งก็ไม่เป็นปัญหาครับ เก็บสลิมไปได้ในตอนนี้ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเก็บนาคอสได้ครับ เราก็ flick เข้าไปเอาไอริต่อเลย แต่จากที่ skill สองโดนปรับมาเนี่ยทำให้เราไม่ได้เป็นอมตะในช่วงที่ว่าเรากด skill สองนะครับทำให้เราโดนป้อมยิงตายในตอนนี้นะ ก็ตัดภาพไปดูตอน fight สุดท้ายกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เข้าช่วงในคลิปเนี่ยเข้าช่วง สิบ นาทีละ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง fight สุดท้ายแล้วนะครับผม เราก็ไล่ทางด้านของตัวเจ้าไอรีอยู่นะ ตอนนี้ก็เราก็ยังไม่มี ulti โดยที่ ulti เรา cooldown อยู่ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ แต่ตอนนี้ ยู เอ เราก็กำลังโดนล้วงอยู่ ก็เข้าไปช่วยเพื่อนแต่ก็ไม่ทันนะทำให้ shutdown ทางด้านของ ยู เอ เราไปได้ แต่เราก็เข้ามาเอานาคอสต่อนะผม โดยที่เราเก็บไอรีไปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ ทีมเขาก็ตายกันหมดเลย โดยที่เราก็ยังอยู่ครบกันสี่คนนะ แต่เพื่อนเราก็เกือบขิดอยู่นะ เจ็บน่าดูเลย ซีเนียก็กระโดดไปเพิ่มเลือดไป แล้วก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมในเกมนี้ โดยที่เกมนี้ก็อยู่ใน rank คอน สี่สิบ ดาวนะครับผม เอาละถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน